ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้น อัตราการใช้น้อย ฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์อยู่นะครับ ผมคุยให้ท่านได้ฟังถึงเรื่อง ปัญหายุง ปัญหาปลวก ซึ่ง ตัวที่จะกิน นะ ไม้บ้านเราพังหมดนะครับหรือแม้กระทั่งต้นไม้ในสวน ท่านก็เอาฟิโปรเนก50นะครับป้องกันกำจัดปลวกไว้ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ก็สั่งทางแอป BUAN 2494 นะครับ ทีนี้เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าว ที่ น่าเป็นห่วง กรณีของคุณยาย อายุอานาม 89 ปีแล้วโอ้โหอายุยืนมาก นะครับชาวอุทัยธานี ก็เผชิญกับฝูง แมลงกระเบื้อง นะบางคนชาวบ้านจะเรียกด้วงกระเบื้องเพราะว่ามันเป็นแมลงปีกแข็ง นะครับเป็นแมลงปีกแข็ง ก็เวลามันออกมาบุกเนี่ย มันบุกเป็นล้านๆตัวเลยครับ เรียกว่าทุกซอกทุกมุมกวาดก็แล้วอะไรก็แล้ว ฉีดพ่นยูกยา นะเอาไปเผาเท่าไหร่ไม่หมดสักที นะครับเพราะฉะนั้น ก็เรื่องนี้ ก็ร้อนไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักงาน ควบคุม สำนักควบคุมและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตร นะฮะท่านก็ออกมาเตือน เรื่องนี้ว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานั้นจะต้องทำยังไง ทีนี้ไปทำความรู้จัก กับไอ้แมลงกระเบื้องซะหน่อยนะฮะ คือมันเป็นแมลงปีกแข็งครับ ที่บางคนไปเรียกด้วงกระเบื้องเนี่ยนะที่จริงเขาเรียกแมลงกระเบื้อง ลำตัวส่วนใหญ่นั้นจะสีดำ พอมันเข้า มารบกวนเนี่ย มันไม่ใช่รบกวนเฉพาะ ที่บ้านนะ ถ้าที่บ้าน ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ว่า พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพาราเนี่ย นะครับ ถ้ามีแมลงกระเบื้อง ระบาดในสวนยางพาราเนี่ย โอ้ เราก็เดือดร้อนแหละครับเพราะอะไรฮะ เพราะว่าตัวแมลงมันจะตายปกคลุมต้นยาง ตั้งแต่เหนือโคนต้นขึ้นไป แล้วก็ไปกระจายตัวกันอยู่รอบๆบริเวณพื้นต่างๆนะฮะ อันนี้ก็ พี่น้องชาวสวนยางก็จะมีปัญหาแหละเพราะอะไร คือไม่สามารถที่จะกรีดยางได้ เนื่องจากแมลงนั้นมันเข้าไปปกคลุม หน้ากรีดยาง นะที่ลำต้นยางอะที่เราเขาเรียกหน้ากรีดอะ มันจะมีตัวแมลงเต็มไปหมด ก่อความรำคาญ ในขณะกรีดยางในเวลากลางค่ำกลางคืนทำงานทำการก็ ไม่สะดวก นะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็ บอกรายละเอียดไว้บอกว่าแมลงกระเบื้องนั้น วงจรชีวิต มันจะประมาณเดือนกว่า นะตัวเต็มวัย คือตัวแก่เนี่ย มันจะมีชีวิตอยู่ได้ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ ตัวแก่เนี่ยนะ และแมลงชนิดนี้ จะกินของเน่าเปื่อยผุพัง เป็นอาหาร ระยะที่มันเป็นตัวหนอน มันจะมีชีวิต อยู่ในดิน นะแล้วก็ในช่วง ฤดูฝน อย่างเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา เป็นช่วงที่อากาศ ชุ่มชื้น นะครับ มันก็จะสร้างปัญหาเสมอๆนี่สารที่ทาง สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรกรมวิชาการเกษตรแนะนำเนี่ยนะฮะ เขาก็แนะนำให้ใช้สารคาร์บาริล 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือคาร์โบซัลแฟน อัตรา 40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แต่ถ้าเป็นแมลงกระเบื้องในบ้าน นะครับ ก็มีทั้งวิธีถาวรและวิธีชั่วคราว วิธีกำจัดอย่างถาวร เราก็จะใช้สารเคมีที่ มีชื่อว่าสารพวกไพริทรอยด์ นะชนิดที่เรียกว่าไซฟลูทิน 1.5% หรือจะเป็นเดลต้ามีทริน 0.5% หรือจะเป็นไซเปอร์มีทริน 5% นะฮะสารเหล่านี้จะเป็นสูตรน้ำมัน ละลายน้ำ นะหรือจะเป็นสูตร EC นะซึ่งเป็นสารที่กระทรวงสาธารณสุข ใช้ในการพ่นยุงตามปกติทั่วไปนั่นแหละ นะครับโดยก็จะผสมสารกับน้ำสะอาด ในอัตราเดียวกันกับที่ใช้ ฉีดพ่น ULV กำจัดยุงลาย นะครับก็คือใช้ชนิดไซฟูทรินหรือจะเป็นไซเปอร์มิทริน อัตราส่วนนะใช้1ส่วนต่อน้ำ3ส่วน ถ้าเป็นเดลต้ามีทริน จะใช้1ส่วนต่อน้ำ9ส่วน นะนำไปฉีดพ่น โดยใช้เครื่องพ่นแบบสูบ อัดลม หรือแบบถังโยก ก็ได้ พ่นให้เป็นฝอยละอองตกลงถ้ามันถูกตัวด้วง หรือเราจะพ่นตามพื้นผิวแหล่งที่อยู่อาศัยของด้วง เพื่อฆ่า ระยะ ตัวหนอนด้วย นะครับ วิธีพ่นนั้นเราก็จะพ่นในปริมาณ 50 ซีซี ต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตร 50 ซีซีนะต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตร เมื่อสารถูกตัวด้วง จะตายภายใน 24 ชั่วโมง นะและ จะมีฤทธิ์ ตกค้าง อยู่บนผนังอาคารบ้านเรือนอยู่ประมาณ 6 เดือนครับ อ้าวบางคนบอกเอาแล้ว 6 เดือนแล้ว คนไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรครับ นะ6 เดือนนี้ด้วง จะไม่มาเกาะอีก และสารเคมีในกลุ่มไพรีทรอยด์นั้น ไม่เป็นอันตรายต่อคน และก็สัตว์เลี้ยง อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายแต่เมื่อฉีดพ่นสารใหม่ๆเราก็ไม่ควรจะให้เป็ด ไก่หรือสัตว์อื่นเนี่ยเข้ามาทำมาหากินใกล้ๆบริเวณที่พ่นจนกว่าจะแห้งดีแล้ว แล้วก็สามารถพ่นซ้ำได้ทุก 6 เดือน ทีนี้ อันนี้ก็เป็นมาตรการว่าถ้ามีตัวแล้วเจอตัวแล้ว เราก็กำจัด แต่ว่า ถ้าเราจะแก้ต้นทาง ก็คือบริเวณ ใกล้ๆบ้านเรานั้น เราก็ควรจะกำจัด แหล่งอาศัย แหล่งทำมาหากิน ของแมลงกระเบื้อง นะครับที่มันบุก บ้านเรา นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแมลงที่มันมารบกวนเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีแมลงอีกสารพัด อย่างเช่น ด้วงก้นกระดก ด้วงก้นกระดกนี่ความจริงถ้ามันอยู่ในสวน อย่างในไร่ข้าวโพด ก็จัดว่าเป็นแมลงมีประโยชน์ นะแต่ว่าถ้ามันมาอยู่ตามบ้านเรือนเนี่ยไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าสมัยผมเป็นอาจารย์อยู่ที่เกษตรที่กำแพงแสนเนี่ย นะด้วงก้นกระดกเยอะ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งแหมชื่อก็สวยด้วยเชื่อพัสลา นะชื่อเขาก็เชื่อพัสลา นะครับก็ ปรากฏว่าพอด้วงมาเกาะเขาก็ไปเอามือนะไปปาดมันก็ปล่อยสารพิษออกมาโอ้ยเนื้อหนังมังสาเนี่ย นะหน้าเนี่ยก็เป็นแผล นะเรียกว่า แผลเละ นะครับเพราะฉะนั้นด้วงก้นกระดกก็เป็นแมลงอีกชนิดหนึ่งที่น่ากลัว นะครับถ้าคนพี่น้องที่ทำการเกษตรอยู่ในสวนเนี่ย บางทีเอาไอ้ สังกะสี ไปวางไว้กับพื้น นะครับไปวางไว้บนพื้นแล้วก็มีสังกะสีหลายๆแผ่น นะเราซ้อนทับกันอยู่เนี่ย ระวังนะครับเวลาไปเก็บสังกะสีออกเนี่ย มันจะมีแมลงอย่างพวก แมลงป่อง นะที่เรียกแมลงป่องช้าง นะฮะแมลงป่องช้างนี่ตัวมันจะดำๆนะกล้ามใหญ่ๆแต่ก็มีนะชาวบ้านบางคนเขาก็ มันมีพิษร้ายนะแต่ว่าชาวบ้านบางคนก็ไปขุดมากินก็มีเหมือนกัน นะฮะอ้าวเพราะฉะนั้น ในฤดูฝนมันก็มี2ประการ คือแมลงที่เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัย งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะหลบเข้าบ้าน นะจะหลับจะนอนก็ดูแลให้ดีเพราะว่ามันก็หลบฟ้าหลบฝนเหมือนกับเราเลยแหละครับ นะก็เอาต่างคนต่างอยู่แกก็นอนของแกไปที่ที่แกนอนไปอยู่ที่นู้น <laughs> เราก็ต้องหมั่นดูแลนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากแมลงในฤดูฝนนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอมสารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร